สวัสดีครับ ชาวพี่น้อง YouTube ทุกทุกท่าน ทุกคนนะครับผม อันนี้ก็เป็นการเดินทางในช่วงเวลาดึกๆหน่อยนะครับ มาจาก ทางใต้ของประเทศไทยนะครับ ก็เป็นการเดินทางที่น่าตื่นเต้นเนาะ ให้ดูการเดินทางนะครับ ถนนเพชรเกษม ในช่วงเวลาดึกๆ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาตีสองตีสามครับ ผมก็ไปรับขึ้นงานมาเนาะก็ฝากพี่น้องของเราชาว YouTube ของเรากด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆมาให้ชมกันเนาะเรื่อยๆ ผมก็จะอัพขึ้นเรื่อยๆครับ อาจจะเป็นนานๆทีก็ <laughs> อย่าเพิ่งว่ากันเนาะ มือใหม่อะครับผม ให้ดูบรรยากาศ อันนี้เป็นภายในรถครับ เปิดแสงแบบออกประมาณ อาจจะมองไม่เห็นเนาะนี่ครับเป็นกระจกมองข้างด้านหลังดูดูแล้วเป็นไงครับ น่าตื่นเต้น <laughs> น่าตื่นเต้น น่าค้นหาง่วงจอดพัก พักที่ไหนแล้วครับ ไม่มีที่พัก อันนี้ก็เป็นช่วง บางสะพานนะครับ อำเภอบางสะพานนะครับ เป็นเขต อาจจะเป็น ไม่แน่ใจนะครับ ชุมพรหรือเปล่า เขตอำเภอบางสะพาน สวยนะครับ สวยไปอีกแบบ ดึกๆรถก็จะโล่งๆ สวยครับ สวย สวยอีกแบบ สำหรับคนที่ชอบการเดินทางหรือมีอาชีพ เดินทางอยู่บ่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นถนนเพชรเกษม ขาขึ้นกทมนะครับ ดึกๆก็จะมีเพื่อนร่วมทาง แบบเบาบาง ก็ว่ากันไปนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นเสียง จิ้งหรีดของเรา <laughs> ช่วงลงเนินก็จะเสียงดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดนะครับจิ้งหรีดของเราครับ เลี้ยงจิ้งหรีดไว้ตัวหนึ่งครับเพื่อคอยเตือน อ่า ขึ้นเนินนะครับแต่ดูในนี้เหมือนไม่ขึ้นเนินนะ เราจะได้พบกับสิ่งที่น่าหวาดเสียว <laughs> ก็ขอให้ติดตามต่อไปนะครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ช่วงลงเนินนะครับ ฝั่งนู้นเป็นฝั่งที่รถสวนมานะครับ เป็นขาล่อง ใต้ ฝั่งนี้เป็นขาขึ้นกทมของเรา ก็อยากจะให้ชมช่วงเวลากลางคืนเนาะครับเนาะ อาจจะตื่นเต้น หรือว่าเสียว <laughs> ว่ากันไป ในบางครั้งก็มีอะไรที่แบบ ตื่นเต้นตื่นเต้นหวาดเสียวหวาดเสียวนะครับ เป็นเสียวเสียว ก็ สำหรับผมผมจะไม่จอดข้างทางนะครับ เพราะมันเป็นอะไรที่หวาดเสียว <laughs> ไม่พ่อแม่พี่น้องสำหรับอ่าชาว อีสานของเฮา ก็นะว่า เป็นตาย้านว่าซั่น เอาอย่างอีกคือดังคักแต่ ลงเนินซื่อก็ได้ เศร้าได้แล้ว อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าขอกราบสวัสดี มิตรรักแฟนเพลงเอ้าไม่ใช่ <laughs> ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้อ่า คลิปคลิปต่อไปอาจจะมีอะไรที่คอนเทนต์ใหม่ๆที่ดีกว่านี้ หรือว่า เอ่ออะไรที่มันเปิดโลกทัศน์ใหม่นะครับ สวัสดีครับ